นั่นไง พวกโจรมาลุย เจ Treasure Hoarder Insignia มีหนึ่งชิ้น โอเค สองชิ้น ตรงนู้นตูมเลย อยู่ตรงนี้นะ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของ ชิงเคอร์วิลเลจ ลุย พลังธาตุลม อันติลม เอาน้ำไปกิน โอ้ เราก็แรงเหมือนกันนะ โอเค โอเค ทัช Treasure Hoarder Insignia สามชิ้น ก็ใกล้ๆกันนะ เมื่อกี้ที่เรามาจากตรงโน้นนั่นเอง โอเค เจอซิรีครับ ตูม ไป นี่คือมาแถว เราขึ้นไปไหนแล้วนั่นซิรี ก็คือมาแถวที่เคยทำ quest เรื่องคอลาพิสนะ ที่มาหาโจนั่นเอง แต่ก็เจอ เจอซีรีซะก่อน ใกล้ๆกับ อ่า หลิงชี่ พาส โอ้ ไปสูงเชียว ตรงนี้นะครับ ด้านตอนออกของหลิงชี่พาสนะ ครับก็เจอซีรีต่อ เกแท่นโหแท่นอยู่สูงเชียว เค เอส คริสเชด สวยงาม อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ชิงสิน ดอกชิงสิน โอเค แล้วก็มี อ่า ของสักการะอยู่ด้านนู้น ตามมินิแมนมันจะเป็นดาว แต่ตรงนี้ก็มีพวก อืม แต่ อ้าว โอเค อ่า นั่นไง ของสักการะอยู่ในบ้านนั้น ไปเลย ป้าเข้าไปโอเค ตัว quest ก็ เออ เป็นพอดีเลยเป็นไฟไง เวท เวทไฟมันเลย กรอบมันเลยแตกง่ายโดยน้ำของบาบาร่า อุ้ย ตัวใหญ่มาอีกแล้ว ลุยเลย โอเค โอ้โห ตัวหินต้องสู้กับตัวหินไหมเนี่ย
Dutiful maid one.
เออ ใช่ มันทำให้กรอบมันแตกง่าย
Someone needs assistance.
นั่นไง แตกแล้วใช่ไหม ลังชากระจาย บาบาร่า เอสายฟ้า
Try not to enjoy this too much.
อันติสายฟ้า โอ้ย ลัง ผมมันลงช้าเหมือนกันนะเนี่ย เออจริงๆเลย โอเค
You're in for a little shock. Come a little closer.
กระจาย โอเคก็คือใช้ สายฟ้ากับน้ำผสมกัน
You're in for a little shock. Come a little closer. Come a little closer.
อ้าวเริ่มมีแสงอีกแล้ว โอเค โนเอลมา โอ้ย ไอโหด เกาะมา โอเค มีเกาะกล้องใช้โนเอล อ้ว เกาะแตกแล้ว ราคาลม โอเค
Come a little closer. You're in for a little shock.
สายฟ้า
Come a little closer.
น้ำ โอเค
You're in for a little shock.
สายฟ้า ต่อ
Come a little closer. You come a little closer.
โอเคน้ำต่อ โอ้โหโหดไอ้โหดเรียบร้อย ตัวใหญ่ เอเอธนูนี่
Come a little closer.
ไฟฟ้า กับน้ำ
Let the show begin!
เย่ ปฏิกิริยาธาตุสองอย่างรวมกันมันเลยแรง น้ำกับ Guide to Diligence โอ้อะไรนี่ โอเค แล้วก็ Artifact เต็มเลย เออ พูดถึง Artifact เราได้มาเยอะนะ มาอัพสักหน่อย เป็น Berserker Bone Goblet ตอนนี้ยังเป็นบวกศูนย์อยู่นะของพระเอก เอาผมตั้งใจว่าจะให้มันอยู่อ่าบวก บวกเอ่อเท่าไหร่ดีอะบวกสิบสองเหรอ บวกสี่แล้วกัน บวกสี่ให้ได้ทั้งหมดก่อนแล้วกัน บวกสี่บวกสี่โอเค คือของทุกคนแล้วนะเฉลี่ยกันไป เพราะว่ารู้สึกตอนนี้รู้สึกใช้ ทุกคนแล้ว เกมนี้บวกสามละ โอเคบวกสี่แล้วสำหรับ ถ้วยของ พระเอกนะ โอเค แล้วก็ไอตัวนี้ด้วย Berserker Battle Mask โอเค บวกสอง บวกบวกอีกสองโอ้บวกห้าอีกเพิ่มขึ้นสองเท่า โอเคโจมตีสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น โอ้ป้องกันสิบ โอเค บวกสี่ ของพระเอกก็บวกสี่มากกว่าบวกสี่หมดแล้วนะ เพราะว่า ยิ่งอันแรกๆที่เป็นบวกสิบหกโอ้แรงมาก มาที่บาบาร่ารู้สึกจะใช้เยอะแล้ว โอเค เออ มันมี Traveling Doctor นะ ผลเพิ่มผลการรักษาดีมาก ถ้าเป็นเซตสี่อันก็เยี่ยมเลยเนาะ โอเค งั้นดูไหมเซตสี่อันของ Traveling Doctor เดี๋ยวก่อนดูอันอันที่อ๋อ Lucky Dog เพิ่มพลังป้องกัน อ่ะเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ โอเค ดอกไม้กับถ้วย ของบาบาร่านะ ยังไม่ มันเป็นตัวที่เป็น อันนะ Lucky เอ่อ Dog อะไรสักอย่าง Lucky Dog เออ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น อ่า ดอก เป็น Traveling Doctor เนี่ย ดอกไม้กับถ้วย โอเค เลือกอันแรกเลยแล้วกัน <laughs> ก็ทำให้โบนัสเซตเป็น Traveling Doctor หมดแล้วนะ ก็เซตสี่อันก็เมื่อปล่อยถ้าไม่ตายจะทำให้ฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เอาให้ฮิว ฮิวโฟกัสที่ฮิว อุ้ยทำไมเป็นสีเขียวถ้วยเป็นสีเขียวแฮะ ไม่เอาไม่เอา ถ้วยสองดาวเลยเหรอว้างั้นอ่าเพราะมันมีสี่ชิ้นที่เป็น Traveling Doctor แล้วงั้นก็กลับมาใส่อ่านี่ไง Exile Goblet ไม่มีคนใส่เหรอสี่ดาวโอเคใส่เลยย่าจริงดิเราก็มองว่ามันไม่มีใครไม่ใส่เอ้ยเรียกนะสี่ดาวใส่ทุกคนแล้วนี่นาทำไมมันหลงเหลืออยู่โอเคดีมากก็มาบวกสี่ให้ครบทุกอันนะโอเคมาเริ่มจากไอตัวสี่ดาวนี่แหละสีสีม่วงนี่แหละโอเคเสริมพลังโมล่ามีไม่พอโอ้ยทำไมโมล่าหมดเร็วเหลือเกินโอเคตอนนี้พลังชีวิตสูงสุดเจ็ดร้อยสิบเก้าโจมตีหกสิบห้าพลังป้องกันสามสิบเอ็ดชำนาญธาตุยี่สิบห้านี่คือสำหรับ artifact นะที่จะบวกเพิ่มเข้าไปใน attribute stat พื้นฐานนั่นเองโอเคของบาบาร่าสวยงามแปลว่าอยู่นี้นะตะวันออกของหลิงฉีพาสก็น่าจะใกล้ๆที่เคยบอกไปแล้วตรงที่มีอ่าทั้งประตูตรงนี้แล้วก็มีของสักการะมีกล่องใช่ไหมของสักการะในในบ้านหลังนั้นใช่ป่ะโอเคตามนี้ใกล้ๆกันนะต้องขึ้นบันไดตรงนู้นบนสุดเลยข้างหน้าที่อ่าข้างหน้ามีกล่องนั่นเองแล้วก็ระหว่างทางมีไอ้ลูกสมุนเต็มเลยโอเคปล่อยพลังธาตุโอเคลิซ่า
You're in for a little shock.
โอเคอุ้ยน้ำโอเคไฟฟ้า
Come a little closer.
น้ำโอ้โอเคตัวใหญ่เรียบร้อยพลังธาตุลมโอเค Travel Doctor Handkerchief โอ้มีดรอปไอ artifact ด้วยอ่าแสดงว่าต้องฆ่าศัตรูตามรายทางทั้งหมดนั่นเองโอ้เย่มีถังระเบิด โอเค ยังไม่เปิด บ้านลงไปฆ่าต่อ เนี่ยบ้านหลังนี้รู้สึกจะเยอะเลย นั่นโอ้ยอ๋อมีกล่องอีกเซตหนึ่ง โอเคอันตีฮิว โอเคแล้วก็
Come a little closer.
น้ำ พระเอกดีกว่ากระจายธาตุลม โอเคเรียบร้อย Exquisite Shade สวยงาม ได้ข้างบนนั่นนี่ เราจะเอาเยี่ยงไร มันคลายหมด ลองดู โอเคตายอย่างรวดเร็ว ดูซิกล่องมันจะเปิดหรือยัง แสดงว่าต้องไปฆ่ามอนตรงนู้นอีก ระเบิดก็เอาเลยละกัน เจ็บนิดๆอ่าแล้วหายไปไหนแล้วล่ะ อ๋อนู่น ซ่อนตัวอยู่อีกนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เปิดได้ยังกล่อง อ่าโอเค เปิดได้แล้ว พิเศษเฉดก็คือต้องข้ามมอนให้หมดเลยนะในย่านนี้ โอเค นะจุดนี้ครับ ตอนออกของหลิงจี พาส ทำไมเราหาโจรไม่เจอเลย ตอนนั้นที่ทำ quest เรื่องของลาพิสมอล่ามันอยู่ไหนเนาะ สนาเขาเปิง โอเค จัดทีม จริงโนเอลก็ฮิลได้เนาะ อ่ะฮะแทนโนเอลก็ได้ ดับเบิลมา
Leave it to me.
ชุดไฟ สองโอเคตรงโน้น นี่ง่ายๆนะ ชัดเจน ครบยัง อ่ะ อ๋อ อีกหนึ่ง ตรงไหนวะ อีกหนึ่ง
Bet you can't keep up with me!
บางทีอาจจะไม่แค่สี่เอานี่ โอเคเรียบร้อย นี่คือสิทธิ์เชด อืม ณ จุดนี้ ตอนออกของหลิงจีพาส ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาทางเหนือหน่อยหนึ่ง เออสองขอสักการะครับ โอ้แต่วิวตรงนี้สวยจริงๆ ตรงเขาเทียนเฮง ตะวันตกของเขาเทียนเฮงนะ นี่เรียบร้อย นะจุดนี้ตะวันตกเฉียงใต้ของเขาเทียนเฮง แล้วเราก็อยากจะไปเปิด teleport ด้าน ทิศใต้ โอเค จากจุดนี้ เจอโจรสักที เจอแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง แน่โอ้พันสองเนี่ย เยอะเลย ดีมาก โอเคมา อันติลม
Surrendering will be difficult.
เอ้ย อันติไฟฟ้า โอเค อันติ
No escape!
ฝนไฟ โอเค แล้วก็อันติลม ทำทุกอย่าง โอเค โอเค ได้เยอะเลยครับ Treasure Hoarder Insignia โอเค นี่ด้วยใช่ไหมน่ะ Treasure Hoarder Insignia เต็มไปหมด ดีมาก โอ้ อ๋อ แล้วก็กล่องด้วยเลยดีมาก ตรงนี้ โอเคนะ จุดนี้นะ ของแผนที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเขาเชียนเฮง หน่อยฮะรับแจมโอเค อ่าไข่ปูโอเคไส้กรอก น้ำตาลโอเคแล้วก็แปรรูปต่อไส้กรอก ได้สี่ แจม ได้หก ชูก้า โอ้ได้เยอะเลยเพราะว่าสวีทพาวเวอร์เยอะ แล้วก็แป้ง โอเคทำ เมนูครับต่อไป ชินเซ stir fry ความชำนาญหนึ่งทับสิบห้าโอเค ไม่มีใครมีโบนัส เริ่มปรุง โอเค ความชำนาญสองทับสิบห้า ต่อไป Noodle with Mountain Delicacy ความชำนาญศูนย์ทับสิบเลยนะ โอเค หนึ่งที่ความชำนาญหนึ่งทับสิบ โอเคหมดวัตถุดิบ เจลลี่ซุป โอเคมีคนอ่าโนเวล โนเอล เก่งเรื่องเมนูนี้ โอเคความชำนาญสี่ทับสิบ โอเค satisfying salad ปรุงได้เลย ปรุงอัตโนมัติสอง แล้วก็ tea break pancake โอเคมีบาบาร่าเย่ เริ่มปรุง ความชำนาญหนึ่งทับสิบโอ้เพิ่งทำเป็นครั้งแรกอะเนี่ย สองทับสิบ สามทับสิบ โอเคแล้วก็ radish เบกกี้ซุป ปรุงเลย แล้วก็ mushroom and chicken skewer โอเคบาบาร่า เฮ้ย ลืมเลือกจำนวน โอเคเก้าจำนวนเลยได้เลย เย่ แต่เหมือนพอมี <laughs> ฮิลก็รู้สึกว่าจะใช้น้อยลงแต่ไว้ buff buff แบบ โจมตีกับป้องกันนะ อืม เก็บแปรรูป ก็แค่นี้แหละปรุงอาหาร โอเคมีจุด teleport อยู่ข้างหน้านู้นนะ นั่นไงตรงผาตรงนู้นเนินเขาตรงนู้น ไป นี้นะครับ ณจุดนี้ ทางใต้ของเขาเทียนเฮง ใกล้กับ teleport ที่เราจะไปเปิด โอเค ถึงแล้วจุด teleport เปิด โอ้วิวตรงนี้ จุด teleport ทุกที่เลยนะ เออเขาใช้เหมือนเป็นจุดชมวิวเลยอะจุด teleport ก็เป็นจุดชมวิวด้วย สวยงาม นี่มีน้ำตกสูง ใช่เมื่อกี้ที่เราผ่านมาจากเกาะตรงนั้นเกสวยงามอะอ๋อ นี่ไงมีซีออซีรีอยู่ตรงนู้นเอ้ยซีรีเปล่า มีแต่สลามเหรอสลามสลามไหมครับเกชมวิวณจุดนี้ teleport ทางใต้ของเขาเทียนเฮง มีกองโจรอยู่ตรงนี้
I must leave no
โอเค ดาบแสงของโนเอลโอเค ไม่ยอมตายเว้ยอึดโอเคเรียบร้อยตัวใหญ่โอเคดาบย่อแล้วโอเค อันติลมสองตัวนี้ เติมน้ำไปด้วย
Let the show begin!
โอเคเรียบร้อย Teaching of God of Go of Go ไม่ให้ God โอเคนะแล้วก็ Treasure Hoarder Insignia เต็มไปหมดดีมากณจุดนี้นะฮะ ทางใต้ของเขาเทียนเฮง ใต้ไกลเลยแหละ โอเค ตรงห้องนี้มีกล่องด้วยนะ นี่ ก็อยู่ใกล้กับตรงนี้แหละที่เกิดของโจรตรงนี้ จุดเดียวกัน โอเค ข้างบนก็ยังมีโจรธนูอีกหนึ่งอ๋อสองเลยเอาสามตัวเลย เรียกพวกมา โอเคชาร์จ
Come a little closer.
ไฟฟ้า
Come a little closer.
โอเคลมกระจายธาตุ เรียบร้อย Treasure Insignia Treasure Hoarder Insignia แล้วก็กล่อง โอเคดีมาก เรียบร้อย ก็คือขึ้นมาข้างบนนี่แหละ นะ ก็ใช่ตำแหน่งเดียวกันทางทิศใต้ของ เขาเทียนเฮง ที่มีกองโจรหึ่มเลย ดีมากเลย
Another test subject. Suffocate! You're open! I got careless.
ก็ทำให้เรา อ่า ฟาร์มในตัว Treasure Hoarder Insignia ได้เยอะเลย
Come a little closer. Come a little closer. You're in for a little shock. You're in for a little.
Picked the wrong test subject.
โอเค Treasure Hoarder Insignia มีเปล่า จำได้ว่ามีสามตัวไม่ใช่เหรอ แล้วหายไปไหนอีกอันหนึ่ง โอเคไม่เป็นไร กดกล่อง เย่ สวยงาม ณ จุดนี้ เลยจากเมื่อกี้ขึ้นมาหน่อยดังทางเหนือนะ แต่ว่าก็อยู่ที่ทิศใต้ของ ภูเขาเทียนเฮงอยู่ดี นะแสงหิน อีกแล้วนะโอเครีบไปรีบไป จุด อ๋อ ไม่ไกลมาก โอเค ก็อีกอันหนึ่ง โอเค ไป
Someone needs assistance.
อ่า โอเค มีกล่อง ตรงกลางพอดี ปริศนาแสงหิน <laughs> โอเค อยู่นี่นะ ตะวันตกเฉียงใต้ของภูเขาเทียนเฮงค่อนข้างจะไกลอยู่ ใกล้จุด teleport โอเคนะ แล้วก็มีหอคอย แล้วก็มีของสการัต รู้สึกบนฟ้าแถวนี้ อ๋อ นั่นแหละ โอเค ยังสูงไม่ ไม่พอก็คงต้องขึ้นหอคอย คอยมีกล่องด้วยเลย ดีมาก แล้วก็ ไปเอา ของสการะ พอดีไหม พอดี โอเค ดีมาก ณ จุดนี้ ที่เดียวกันกับเมื่อกี้เลย ทิศใต้ ตะวันตกเฉียงใต้ของเขาเทียนเฮงนะ